ข้อ หนึ่ง มาตรา หนึ่งสี่สี่ ส่วนควบ หมายถึง ส่วนซึ่งโดยสภาพแห่งทรัพย์หรือโดยจารีตประเพณีเป็นสาระในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้น ไม่อาจแยกจากกันได้ นอกจากทำลาย ทำให้บุบสลาย หรือทำให้ทรัพย์นั้นเปลี่ยนรูปร่างหรือรูปสภาพไป วรรคสอง เจ้าของทรัพย์ย่อมมีกรรมสิทธิ์ในส่วนควบของทรัพย์นั้น มาตรา หนึ่งสี่ห้า ไม้ยืนต้น เป็นส่วนควบกับที่ดินที่ไม้นั้นขึ้นอยู่ วรรคสอง ไม้ล้มลุกหรือธัญชาติไม่เป็นส่วนควบกับที่ดิน มาตรา หนึ่งสี่หก ทรัพย์ที่ติดกับที่ดินหรือโรงเรือนเพียงชั่วคราว ไม่ถือว่าเป็นส่วนควบกับที่ดินหรือโรงเรือนนั้น และให้ใช้บังคับกับโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่น ซึ่งผู้มีสิทธิในที่ดินของผู้อื่นใช้สิทธินั้นสร้างไว้ มาตรา หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ บุคคลใดสร้างโรงเรือนในที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริต เจ้าของที่ดินเป็นเจ้าของที่ดินนั้น แต่ต้องใช้ค่าแห่งที่ดินเพียงที่เพิ่มขึ้น วรรคสอง แต่ถ้าเจ้าของที่ดินไม่ได้ประมาทเลินเล่อ จะบอกปัดไม่ยอมรับโรงเรือนและเรียกให้ผู้สร้างรื้อถอนออกไป แล้วทำที่ดินให้เป็นตามเดิมก็ได้ เว้นแต่ถ้าการรื้อถอนต้องใช้เงินพอสมควร เจ้าของที่ดินจะเรียกให้ซื้อที่ดินทั้งหมดหรือบางส่วนตามราคาตลาดก็ได้ มาตรา หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง บุคคลใดสร้างโรงเรือนในที่ดินของผู้อื่นโดยไม่สุจริต บุคคลนั้นต้องทำที่ดินให้เป็นตามเดิม เว้นแต่เจ้าของจะเลือกให้ส่งคืนตามที่เป็นอยู่ แต่ถ้าเจ้าของที่ดินต้อง ใช้ราคาโรงเรือนหรือค่าแห่งที่ดินเพียงที่เพิ่มขึ้น มาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง บุคคลใดสร้างโรงเรือนรุกล้ำที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริต บุคคลนั้นเป็นเจ้าของโรงเรือน แต่ต้องเสียเงินเป็นค่าใช้ที่ดิน และจดทะเบียนสิทธิภาระจำยอม ถ้าโรงเรือนสลายไปทั้งหมด เจ้าของที่ดินจะเรียกให้เพิกถอนการจดทะเบียนก็ได้ วรรคสอง ถ้าสร้างโรงเรือนรุกล้ำโดยไม่สุจริต เจ้าของที่ดินจะเรียกให้ผู้สร้างรื้อถอนออกไป แล้วทำที่ดินให้เป็นตามเดิม โดยผู้สร้างเป็นออกค่าใช้จ่ายก็ได้ มาตรา หนึ่งสามหนึ่งสี่ ให้นำมาตรา หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งสาม มาใช้บังคับกับการก่อสร้างใดๆ ซึ่งติดกับที่ดิน และการเพาะปลูกต้นไม้หรือธัญชาติด้วย มาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า ภายใต้ประมวลกฎหมายนี้กฎหมายอื่น การได้มาโดยทางนิติกรรมซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์ไม่สมบูรณ์ เว้นแต่จะได้ทำเป็นนิติกรรมหรือเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ วรรคสอง ถ้าการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรม สิทธิของผู้ได้มาถ้ายังไม่จดทะเบียนจะมีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนไม่ได้ และสิทธิอันยังไม่จดทะเบียนจะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้ได้สิทธิมาโดยเสียค่าตอบแทนโดยสุจริตและจดจดทะเบียนสุจริต ไม่ได้ มาตรา หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ถ้าได้จดทะเบียนโอนอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์เป็นทางเสียเปรียบแก่บุคคลผู้อยู่ในฐานะอันจะจดทะเบียนสิทธิของตนได้อยู่ก่อน บุคคลนั้นจะเรียกให้เพิกถอนการจดทะเบียนนั้นก็ได้ เว้นแต่เป็นการโอนโดยมีค่าตอบแทนและผู้รับโอนกระทำโดยสุจริตจะเรียกให้เพิกถอนทะเบียนไม่ได้ มาตรา หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ให้นำมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า และมาตรา หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ มาใช้บังคับกับการเปลี่ยนแปลงการระงับและการกลับคืนมาแห่งทรัพยสิทธิ์ มาตรา หนึ่งสามศูนย์สี่ สาธารณสมบัติของแผ่นดินคือทรัพย์สินทุกชนิดของแผ่นดินที่ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกัน มาตรา หนึ่ง สามศูนย์ห้า ทรัพย์สินที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินจะโอนแก่ใครไม่ได้ มาตรา หนึ่งสามศูนย์หก ห้ามมิให้ยกอายุความขึ้นต่อสู้กับแผ่นดิน มาตรา หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ห้ามมิให้ยึดทรัพย์สินของแผ่นดิน มาตรา หนึ่งสามศูนย์แปด ที่งอกริมตลิ่งเป็นของเจ้าของที่ดินแปลงนั้น มาตรา หนึ่งสามสามหก เจ้าของทรัพย์สินมีสิทธิใช้สอยจำหน่ายได้มาซึ่งดอกผล จากทรัพย์นั้น กับทั้งมีสิทธิติดตามและเอาคืนทรัพย์สินนั้นจากบุคคลผู้ไม่มีสิทธิยึดถือ และมีสิทธิขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นสอดเข้ามาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนั้นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย มาตรา หนึ่งสามสามเจ็ด บุคคลใดใช้สิทธิของตนเป็นเหตุให้เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเกินควรเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นั้นมีสิทธิปฏิบัติการเพื่อยังความเสียหายหรือเดือดร้อนนั้น กับทั้งมีสิทธิเรียกเอาค่าทดแทนด้วย มาตรา หนึ่งสามสองเก้า สิทธิของผู้ที่ได้ทรัพย์สินมาโดยมีโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริตไม่เสียไป ถึงแม้ผู้อื่นจะได้ทรัพย์สินมาโดยนิติกรรมอันเป็นโมฆียะ และนิติกรรมนั้นได้ถูกบอกล้างภายหลัง มาตรา หนึ่งสามสามศูนย์ สิทธิของผู้ซื้อทรัพย์สินโดยสุจริตในการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลหรือคำสั่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ไม่เสียไป แม้ภายหลังจะพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินนั้นไม่ใช่ของจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษา มาตรา หนึ่งสามสามสอง บุคคลผู้ซื้อทรัพย์สินมาโดยสุจริตในการขายทอดตลาดหรือในท้องตลาดหรือจากพ่อค้าที่ขายของชนิดนั้นไม่ต้องคืนให้แก่เจ้าของที่แท้จริงเว้นแต่เจ้าของจะได้ชดใช้ราคา มาตรา หนึ่งสามสามแปด ข้อจำกัดสิทธิของเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่กฎหมายกำหนดไว้ไม่จำต้องจดทะเบียน วรรคสอง ข้อจำกัดจะแก้หรือถอนโดยนิติกรรมไม่อาจทำได้ เว้นแต่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ วรรคสาม ข้อจำกัดเพื่อสาธารณประโยชน์จะแก้หรือถอนไม่ได้เลย มาตรา หนึ่งสามสี่เก้า ที่ดินแปลงใดมีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่จนไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ เจ้าของที่ดินแปลงนั้นจะผ่านที่ดินแปลงที่ล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะก็ได้ วรรคสอง ที่ดินแปลงใดมีทางออกได้แต่ต้องข้ามสระบึงหรือทะเลหรือ มีความชันมากกว่าระดับที่ดินให้ใช้วรรคต้นวรรคครับ วรรคสาม ที่และวิธีทำทางผ่านต้องเลือกให้พอควรแก่ความจำเป็น และต้องทำให้ที่ดินที่ล้อมอยู่เสียหายน้อยที่สุด ถ้าจำเป็นจะสร้างถนนผ่านก็ได้ วรรคสี่ ผู้มีสิทธิจะผ่านต้องใช้ค่าทดแทนให้แก่เจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่ มาตรา หนึ่งสามห้าศูนย์ ถ้าที่ดินแบ่งแยกหรือแบ่งโอนกัน จนเป็นเหตุให้ที่ดินแปลงหนึ่งไม่มีทางออกไปสู่ทางสาธารณะ เจ้าของที่ดินแปลงนั้นมีสิทธิเรียกร้องเอาทางเดินได้เฉพาะบนที่ดินแปลงที่ได้แบ่งแยกหรือแบ่งโอนกันเท่านั้น โดยไม่ต้องเสียค่าทดแทน มาตรา หนึ่งสามหกเจ็ด บุคคลใดยึดถือทรัพย์สินโดยเจตนายึดถือเพื่อตน บุคคลนั้นได้ไปถึงสิทธิครอบครอง มาตรา หนึ่งสามหกแปด บุคคลอาจได้มาซึ่งสิทธิครอบครองโดยผู้อื่นยึดถือไว้แทน มาตรา หนึ่งสามเจ็ดสี่ ถ้าผู้ครอบครองรบกวนการครอบครองทรัพย์สินโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ผู้ครอบครองมีสิทธิปลดเปลื้องการครอบครองนั้น วรรคสอง การฟ้องปลดเปลื้องการครอบครองต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับแต่ถูกรบกวนการครอบครอง มาตรา หนึ่งสามเจ็ดห้า ถ้าผู้ครอบครองถูกแย่งครอบครองโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ผู้ครอบครองมีสิทธิได้คืนซึ่งการครอบครองเว้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิดีกว่า วรรคสอง การฟ้องคดีเพื่อเอาคืนการครอบครองต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับแต่ถูกแย่งการครอบครอง มาตรา หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด ถ้าผู้ครอบครองสละการครอบครองหรือไม่ยึดถือทรัพย์สินนั้นต่อไปการครอบครองย่อมสิ้นสุดลง วรรคสอง แต่ถ้าเหตุขัดขวางการครอบครองเป็นเพียงเหตุชั่วคราว การครอบครองไม่สิ้นสุดลง มาตรา หนึ่งสามเจ็ดแปด การโอนการครอบครองย่อมทำได้โดยการส่งมอบทรัพย์สินนั้น มาตรา หนึ่งสามแปดหนึ่ง บุคคลใดยึดถือทรัพย์สินในฐานะเป็นผู้แทน บุคคลนั้นจะเปลี่ยนลักษณะแห่งการยึดถือก็โดยบอกกล่าวไปยังผู้ครอบครองว่าตนไม่มีเจตนาจะยึดถือทรัพย์สินนั้นแทนอีกต่อไป หรือตนเป็นผู้ครอบครองโดยสุจริต อันอาศัยอำนาจใหม่จากบุคคลภายนอก มาตรา หนึ่งสามแปดสอง บุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดยสงบเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา สิบ ปี ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา ห้า ปี บุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ มาตรา หนึ่งสามแปดสี่ ถ้าผู้ครอบครองขาดยึดถือทรัพย์สินโดยไม่สมัครใจและได้คืนภายในหนึ่งปี นับแต่วันที่ขาดการยึดถือหรือโดยการฟ้องคดีภายในกำหนด การครอบครองไม่สะดุดหยุดลง มาตรา หนึ่งสามแปดห้า การโอนการครอบครองให้แก่กันผู้รับโอนจะนับเวลาที่ผู้โอนครอบครองอยู่ก่อนรวมเข้ากับเวลาที่ตนครอบครองอยู่ก็ได้ ถ้ามีข้อบกพร่องในระหว่างผู้โอนครอบครอง ข้อบกพร่องนั้นย่อมยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ผู้รับโอนได้ มาตรา หนึ่งสามแปดเจ็ด อสังหาริมทรัพย์อาจตกอยู่ในภาระจำยอม อันเป็นเหตุให้เจ้าของต้องรับกรรมบางอย่าง หรือกระทบถึงทรัพย์สินของตน หรือต้องการเว้นการใช้สิทธิบางอย่าง อันมีอยู่ในกรรมสิทธิทรัพย์สินนั้น เพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์อื่น มาตรา หนึ่งสามเก้าศูนย์ ห้ามมิให้เจ้าของภารยทรัพย์ประกอบกรรมใดๆ อันจะทำให้ประโยชน์แห่งภารยทรัพย์นั้นลดลงหรือเสื่อมความสะดวกไป มาตรา หนึ่งสามเก้าหนึ่ง เจ้าของสามยทรัพย์มีสิทธิทำการทุกอย่างอันจำเป็นเพื่อรักษาและใช้ภาระจำยอม แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง ในการนี้เจ้าของสามยทรัพย์ต้องทำให้เกิดความเสียหายแก่ภารยทรัพย์น้อยที่สุด วรรคสอง เจ้าของสามยทรัพย์ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาซ่อมแซมการที่ได้ทำไปแล้ว ให้เป็นไปด้วยดี แต่ถ้าเจ้าของภารยทรัพย์ได้ประโยชน์ด้วยจะต้องออกค่าใช้จ่ายตามส่วนแห่งประโยชน์ที่ได้รับ มาตรา หนึ่งสามเก้าเก้า ภาระจำยอมถ้าไม่ได้ใช้ สิบ ปีย่อมสิ้นไป มาตรา หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ภาระจำยอมอาจได้มาโดยอายุความ โดยให้นำบทบัญญัติว่าด้วยอายุความได้สิทธิมาใช้บังคับ มาตรา หนึ่งสามศูนย์สาม บุคคลหลายคนอาจเรียกเอาสังหาริมทรัพย์เดียวกันโดยอาศัยหลักกรรมสิทธิ์ต่างกัน ถ้าทรัพย์ตกอยู่ในความครอบครองของบุคคลใด บุคคลนั้นย่อมมีสิทธิดีกว่า แต่ต้องได้ทรัพย์สินนั้นมาโดยมีค่าตอบแทนและได้ครอบครองโดยสุจริต วรรคสอง แต่ไม่ให้ใช้บังคับกับสังหาริมทรัพย์ที่ระบุไว้ในมาก่อน และในเรื่องทรัพย์สินหาย กับทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างการกระทำความผิด